แต่อินดี้ไม่รู้ว่า พ่อมานะครับ สวัสดีครับครูอาร์ต Indy Baby นะครับตอนนี้ครูอาร์ตอยู่กับน้องเบบีสวัสดีกล้องหน่อยค่ะขอร้องละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แง่เขินเขิน รูปอะไรล่ะ
อืม
วันนี้ครูอาร์ตอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้หนีฝุ่นละอองจากกรุงเทพมานะฮะเนื่องจากโรงเรียนสั่งปิดทั้งหมดเลยครับทั่วกรุงเทพนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใกล้วันเกิดลูกชายนะครับคือวันที่2 กุมภาพันธ์นะก็เลยมีงานเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะฮะ โอ้ย มารับพี่อินดี้นะครับแอดมินช่อง Indy Baby นะครับ ไม่รู้ว่าลูกชายจะตกใจหรือเฉยๆหรือยังไงไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปรับพี่อินดี้ประมาณ 4:30 นี่เลยนะฮะ เบบีลูกอย่าเพิ่งใจเย็นๆบ๊ายบายก่อน ยกไป ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลทองสตาร์ครับเป็นโรงเรียนของอินดี้นะฮะ แต่อินดี้ไม่รู้ว่า พ่อมานะครับ งงอยู่งงอยู่ อินดี้เลย ไม่รู้อินดี้เลยยังไงฮะ อินดี้อยู่ไหนไม่รู้ อินดี้อยู่ไหนวะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับเห็นน้องอินดี้ไหมจ๊ะ อินดี้ อินดี้ 4:30เหรอครับ อ๋อยังไม่เสร็จ ไหวยัง นั่นไงพี่อินดี้มาแล้ว สวัสดียัง สวัสดีครับงงกันสิพ่อมาไง <laughs> อินดี้ตกใจนิดหน่อยนะฮะงงว่าพ่อมาได้ไง เสร็จยัง อินดี้เสร็จยัง ไม่เห็นตื่นเต้นเลย
ไม่เห็นตื่นเต้นเลยเหมือนรู้ล่วงหน้าเลยว่าพ่อกับแม่จะมา
ไม่นึกว่าจะมาวันเกิด
ฮะรู้ได้ไงว่าจะมาวันเกิด
ไม่รู้แต่มาก่อนเลย
ทำไมใครบอกว่าจะมาวันเกิด
นี่เจอแล้ว นี่แหละครับแอดมินช่องนะครับ ไม่ทำอะไรเลยแอดมินช่องรอเก็บตังค์อย่างเดียว
เพราะ200
หา
นะยังไม่ทำอะไรขอ200ละ ตอนนี้เรารับแอดมินช่องกลับบ้านแล้วนะครับอินดี้ตื่นเต้นไหมลูกเมื่อกี้
ตื่นเต้นอยู่ครับ
ดีใจไหมลูกดีใจไหม
ดีใจครับ
เป็นไงครับ แอดมินช่อง ไม่เห็นหอมน้องเลย
ทำไมอ่ะลูก
น้องจะหอมแล้วนะน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
น้องไปแล้วเร็วน้องจะหอม
น้องไปแล้ว
ดีครับหอมน้องเลยลูก
ให้น้องหอมหน่อย
รอก่อน
น้องจะหอม
น้องไปเลย
ก่อนดิ
พี่อินดี้ครับฝากอะไรถึงสมาชิกในช่องหน่อยเร็ว
ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
แล้วถ้ากดเงินกดที่ไหน
กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้ครับ กดตรงนี้
เฮ้ยไม่โหเนี่ยโดนขโมยตังค์ แล้วไว้เจอกัน EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย เบบี้บ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย
เบบี้บ๊ายบายหน่อย
จุ๊บเลยค่ะ
นักเรียนทองสตาร์ครับผมด้านหลัง